สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้ว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเดรัจฉานมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ นี่คือความจริงที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสแล้วผิดไม่ได้ เมื่อคำนี้ออกจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค พระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่เราควรจะตระหนักว่า หลังการตายของพวกเรามีความเสี่ยงสูงมาก ในการที่จะไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย โยมคิดว่าโยมมีคุณงามความดีที่พอจะเป็นเศษดินปลายเล็บบ้างหรือไม่ ถ้าคิดไม่ออกโยมต้องอ่านคุณธรรมความเป็นโสดาบัน โยมต้องกลับมารู้พระสูตรเหล่านี้ เพื่อประกันตนเองว่าเรามีความดีในระดับที่เป็นผู้พ้นแล้วจากนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัย อบายทุกติวินิบาต เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เกิดอีกอย่างมากไม่เกิน7คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบัน นะ โสดาบันก็จะมี3กลุ่ม เทเวจะมนุษเสจะ เกิดในเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7คราว พวกโกลังโกละกลับมาสู่สกุลหรือตระกูลของมนุษย์เนี่ย 2-3 คราว พวกเอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์ครั้งเดียว นะ พวกนี้คือพวกที่พระศาสดารับรองรับประกันว่า ไม่ต้องเกิดในนรกอีกแล้ว เราเอาต่ำกว่าโสตาปัตติผลอีกนิดนึง ยังไม่ต้องถึงตินนางสัญโยชนานังปริคยา3สังโยชน์ยังไม่ต้องเกลี้ยงก็ได้ โสตาปัตติผลนี่3สังโยชน์เกลี้ยง เราเอาสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีก่อน เอาแค่สังโยชน์ข้อที่1เกลี้ยง คือเป็นผู้มีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง บุคคลพวกนี้ จิตของเขาเข้าสู่สัมมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ และไม่ใช่ฐานะที่ จะกระทำกาละคือตาย ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล โยมมีคุณสมบัติแค่นี้ อย่างไรก็ตามก่อนตายต้องได้ โสตาปัตติผล ต้องไม่ตายก่อน นี่คือความจริงที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ถึงบอกว่าเอาสัทธานุสาลีเนี่ยเอาเตี้ยๆเนี่ย นะ ละสังโยชน์ข้อที่หนึ่งให้ได้ก่อน มีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง หรือธรรมานุสารีผู้แล่นไปตามธรรม คุณสมบัติเท่ากันของสองบุคคลนี้ มุมต่างกันนิดเดียวอินทรีย์ต่างกันนิดนึง แก่กล้ากว่าหน่อยนึง คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใด บุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสารี คุณสมบัติที่เหลือตรัสเหมือนกับสัทธานุสารีเป๊ะ นะ เอาสองบุคคลนี้ก่อน วิจิกิจฉาศีลปตปรามาสเดี๋ยวจะค่อยๆหมดไป ความสงสัยลังเล ความลูบคลำในศีลพรต ศีลปตปรามาส ศีลปตะคือศีลพรตศีลพรตคือข้อประพฤติกายกับวาจา อันเป็นไปตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาจะค่อยๆละได้ละได้ และเมื่อละได้เกลี้ยงตินนางสัญโยชนานังปริคยา เราก็เอาไปเลยโสตาปัตติผล นะโสตาปัตติผลก็เข้ากลุ่มโสดาบัน3แบบ เกิดอีกไม่เกิน7คราว 2-3 และพบมนุษย์คราวเดียว พุทธวจนะทั้งนั้น และไม่ต้องการคำอธิบายของใครไปเพิ่มเติม พระสูตรล้วนๆหน้าที่เราทรงจำคำของตถาคตให้ได้ และคำตถาคตจะเชื่อมโยง เชื่อมกันหมดทำให้เราพระองค์เรียกเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ บรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยให้คลายลงไปได้ นี่คือประโยชน์ของ คำของตถาคตพุทธวจนะ นั่นคือเราได้ความจริงกลับไปนั่นเอง เราไม่ได้ของปลอม พระองค์บอกเปรียบเหมือนบอกกับมาคันธียะ เปรียบเหมือนบุรุษตาบอดแต่กำเนิด ถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทิน บุรุษคนหนึ่งเขาก็เอาผ้ามาห่มให้คนที่ตาบอดแต่กำเนิด บอก ท่านบอดเนี่ยอันนี้เป็นผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทิน คนที่ตาบอดแต่กำเนิดก็เที่ยวเป่าร้องเป่าประกาศให้ประชาชนทั้งหลายบอกว่าฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีปราศจากมลทิน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แต่เพราะเขาตาบอด เขาเลยไม่ทราบ พระผู้มีพระภาคบอกเมื่อมีหมอมาผ่าตัดตาเขาให้เป็นบุรุษที่มีตาดี เขาเห็นว่าผ้าที่เขาห่มนั้นเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมาก คนคนนี้ทำอย่างไร ทิ้งผ้าผืนนี้ทันที แล้วแทบจะฆ่าบุรุษผู้เอาผ้ามาหลอกลวงเขา ว่าบุรุษคนนี้หลอกลวงเรามาตลอดกาลยาวนาน พระผู้มีพระภาคบอกว่าเรานี้ถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน เราคิดว่าจิตมโนวิญญาณเป็นของดี แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องปล่อยวาง เป็นสิ่งที่เราต้องละต้องทิ้ง ความเข้าใจผิดทุกประเภทเป็นสิ่งที่เราต้องทิ้ง ถ้าโยมทิ้งไม่ได้โยมก็ยังต้องมาเกิดอีกเรื่อยๆถ้ามาเกิดก็ต้องยอมรับแก่และตาย และถ้าโยม ไม่ขวนขวายที่จะเป็นอริยะบุคคลในชาตินี้ โยมต้องรับผิดชอบตัวเองว่าจะต้องไปเกิดในนรกอีกแน่นอน เพราะพระพุทธเจ้ารับประกันแค่โสดาบัน หรือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสดาบัน หรือผู้ที่มีคุณธรรมอย่างที่พระองค์ตรัส เช่น ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นถ้าเรายังเป็นอสุตวาปุถุชเนนะ เราต้องไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย และเราจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด นานมาก ปุถุชนทั่วไปเนี่ย การจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สามสิ่งที่ยากเสมอกันพระองค์บอกหนึ่งการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ การบังเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สามการที่ศาสนาคือพระสัทธรรมของพระองค์จะแผ่ขยายไปทั่วโลก ดังนั้นการที่พุทธวจนะจะแผ่ขยายไปทั่วโลกนั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก เป็นสามสิ่งที่เสมอเสมอกัน ดังนั้นประเมินได้เลยเราประเมินตัวเราเองได้เลยว่าถ้าเรายังประมาทอยู่ไม่ขวนขวาย หรือมองแค่ว่าความเป็นอริยะเป็นแค่ช้อยเลือกเท่านั้นจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เราก็ต้องยอมรับว่า ชาติหน้า เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้สามคติข้างล่างนั้นสูงมาก เท่ากับปริมาณดินมหาปฐพี เราก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้เอา และผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้ นะ คำพูดพระองค์ตรัสแล้ว เป็นอากาลิโก อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครในโลก ไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ นะ ดังนั้นเมื่อเราได้ฟังพระสัทธรรมอย่างนี้อาตมาเชื่อว่าเรา อยากเป็นอริยบุคคลขึ้นมาละ และเราจะเห็นความสำคัญว่าอริยบุคคล ไม่ใช่ตัวเลือก เป็นตัวบังคับ ที่เราต้องเป็นให้ได้ ถ้าศรัทธาในภักขุณสูตร ให้เขาได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต แล้วจะได้อานิสงส์ ประการใดประการหนึ่งใน6ประการ เป็นไปตามที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้กับพระอานนท์ ปารภการตายของภิกขุชื่อภักขุนะ อานิสงส์ข้อแรกนั้นก็คือ เขาได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ถ้าไม่ได้ข้อแรก เขาไม่ได้เห็นตถาคตข้อที่สองแต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ข้อที่สามไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกตถาคต พวกนี้พึ่งตนเองได้ เขาใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมตามที่ได้ฟังได้เรียนมา ในช่วงมรณกาเล สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น นี่คืออานิสงส์3ข้อ ของผู้ที่สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำยังละไม่ได้ ในช่วงก่อนตายได้ฟังคำตถาคต นะจากพระองค์จากสาวกหรือใคร่ครวญเอง สังโยชน์ห้าของเขาเบื้องต่ำก็จะสิ้น ก้อนที่สองคือพวกสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นแล้ว ถ้าได้ฟังซ้ำหรือใคร่ครวญธรรมของตถาคตซ้ำ จะได้เป็นอรหันต์ นะ รวมแล้วเป็นอานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคต หรือใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควร มี6ประการนี้แหละ นะ ดังนั้นคนก่อนจะตายโดยหลักการแล้วได้ฟังคำศาสดา ไม่มีอะไรเสียหายฟังไป ไม่มีอะไรเสีย ศาสดาของเราเอง เราฟังคำปุถุชนมาทั้งชีวิต ทำไมก่อนตายนิดเดียวจะให้ฟังคำศาสดาเราไม่ได้ ถ้าหาอะไรไม่ได้อ่านพระสูตรเองเลยให้เขาฟัง ใช้ได้ นะ พระธรรมคือพระพุทธเจ้า พระองค์ก็บอกแล้วผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ดังนั้นถ้าธรรมะไปถึงเขา คือพระศาสดาไปถึงนั่นเอง เพราะพระองค์บอกว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา ดังนั้นในภักขุณสูตร อนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระผู้มีพระภาคยังทรงให้ผลอยู่ อินทรีย์ของผู้ตายจะผ่องใส สามารถสังเกตได้เพราะพระอานนท์ก็ไม่ได้มีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆสังเกตด้วยตาเนื้อของพระอานนท์เองว่า ทำไมภักขุณภิกขุนั้นมีอินทรีย์ผ่องใส แล้วเราก็ลองทดสอบดูแล้วกัน ว่าอินทรีย์ผ่องใสเป็นอย่างไรไปตรวจกันเอาเอง แล้วจะเห็นเป็นปัจจตัง นะ คำพระศาสดาของเราเอง นะสืบทอดมา 2,000 กว่าปี หน้าที่เราคือ ถ่ายทอดคำพระศาสดาให้เขาได้ยิน ส่วนเขาจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่อินทรีย์ของเขา ซึ่ง ไม่เท่ากันไม่มีใครตรวจได้นอกจากตถาคต พระองค์เรียกพระธรรมของพระองค์ว่ากระแสแห่งธรรม พระองค์ตรัสว่าเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ไม่มีใครรู้ได้หรอกนอกจากพระผู้มีพระภาค ถึงบอกหน้าที่เราเนี่ยนำคำศาสดาไปให้เขาได้ฟัง ให้เขาเป็นสุตตวาอริยสาวโก เป็นอริยสาวกผู้ได้สดับ หรือพระองค์จะเรียกว่าภควโตปนสาวโก ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค แค่ได้สดับนิดเดียวบวกกับคุณสมบัติคือสมาธิ ที่เรากระทำอย่างชำนาญไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ บุคคลนั้นจะปรินิพพานในภพหน้า โดยได้ไปเกิดเป็นเทวดาตามชั้นของสมาธิที่ตัวเองได้ ถ้าปฐมฌานก็ไปเป็นพรหมกายิกาถ้าทุติยฌานก็ไปเป็นอาภัสสระ ถ้าตติยฌานก็ไปเป็นสุภกิณหะ ถ้าจตุตฌานก็เป็นเวหภละ แล้วบวกกับการได้สดับ วันนี้เหมือนกับเราได้สดับไปแล้ว ถ้าใครไปเก็บตัวทำสมาธิ จนไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ เราก็ได้สองคุณสมบัตินี้ พระผู้มีพระภาคบอกว่า เขาจะไปเกิดเป็นเทวดา ในชั้นนั้น ตามสมาธิที่ได้ เมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว เขาจะปรินิพพาน ส่วนเทวดาผู้ได้สมาธิแต่ไม่ได้สดับในคำตถาคต พระองค์จะเรียกเทวดาคนนั้นว่า อสุตวาปุถุชเนนะ ปุถุชนผู้มิได้สดับ เมื่อเขายังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ก็ไปสู่นรกกำเนิดฌานหรือเปรตวิสัย พระองค์บอกว่านี้แลคือความผิดแปลกแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันระหว่างอสุตวาปุถุชเนนะกับสุตวาอาริยสาวโก ปุถุชนผู้มิได้เคยสดับในคำตถาคตกับอริยสาวกผู้ได้สดับ ต่างกันมากสุตตะทำให้เกิดความต่างกันอย่าง มหาศาล ดังนั้นสุตตะของพระผู้มีพระภาคจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้จึงมา บอกเหตุผล ให้เราเนี่ย รักศรัทธาตถาคต เชื่อมั่นในพระองค์ เชื่อมั่นแล้วต้องศึกษาคำพระองค์ด้วย ด้วยการ ฟังการเสพคบอ่าน แล้วประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ เราก็จะได้ผล จากการประพฤติปฏิบัตินั้นๆ การบวชเป็นภิกขุเนี่ยพระศาสดาบอกว่า แม้เธอเจริญอานาปานสติชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใยถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดี เรายิ่งเจริญอานาปานสติมาก มันก็จะเบียดพื้นที่ของอกุศลออกไปมากขึ้นเท่านั้น อกุศลถูกเบียดออกไป จนกระทั่ง ไม่มีอกุศลเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระศาสดาบอกว่าพระองค์จะพยากรณ์ผู้นั้นว่าบุคคลนี้ จะปรินิพพานในทิฏฐธรรม ดังนั้นถ้าเราทิ้งอกุศลอย่างเดียวตลอดทิ้งทิ้งทิ้งไปเรื่อยๆจนไม่มีอกุศลในใจแม้สักนิดเดียวคืออุปมาเหมือนปลายขนทราย ไปสัมผัสอกุศลเลย คนคนนี้จะปรินิพพานในปัจจุบันแน่นอน ตรัสไว้กับพระอานนท์ในเรื่องการ พยากรณ์ โดยใช้อินทรีย์ของ การพยากรณ์อินทรีย์ของสัตว์ที่พระองค์เนี่ยลงรายละเอียดให้พระอานนท์ฟังว่าตถาคต ดูอย่างไร ในการดูอินทรีย์ของสัตว์ นะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าใจโยม มีแต่อกุศล แล้วหากุศลไม่ได้หาธรรมขาวไม่ได้ แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระผู้มีพระภาคจะพยากรณ์บุคคลนี้ว่า จะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดกับเยียวยาไม่ได้ เหมือนอย่างเทวทัต ดังนั้นทุกคนเช็คในจิตตัวเองได้ นะ ดังนั้นเวลาใครทำกุศลหรืออกุศลอย่าพึ่งไปรีบพยากรณ์ พระศาสดาจะมองฝั่งตรงข้ามด้วย เห็นใครทำ อกุศลในปัจจุบัน อย่าเพิ่งรีบพยากรณ์เขาว่า ไอ้คนนี้ไปนรกแน่นอนอย่าพึ่ง พระศาสดาจะกลับไปดูกุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีไหม ถ้ากุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่ แล้วทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่อง แม้คนคนนี้มีอกุศลธรรมเกิดในปัจจุบัน คนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เพราะตัว กุศลมูลนั้น แรงกว่า นะ นั้น ถ้าทำไม่ดีในปัจจุบัน นะ กลับไปดู ทำฝ่ายขาวเขาคือกุศลมูล แล้วถ้ากุศลมูลเขาผลักดันให้กุศลธรรมเกิดต่อเนื่อง คนคนนี้จะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม แต่ถ้าเขาทำกุศลในปัจจุบัน อย่าเพิ่งรีบพยากรณ์ว่าเขาจะไปสุคติโลกสวรรค์ ไปดูอกุศลมูล ถ้าอกุศลมูลของเขา ผลักดันให้เกิดอกุศลธรรมต่อเนื่อง คนคนนี้แม้ทำความดีในปัจจุบัน แต่ก็จะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ แต่ถ้าคนคนนี้ทำความ ไม่ดีในปัจจุบัน และเมื่อพระองค์ย้อนไปดูกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาด เห็นว่ากุศลมูลนั้นล้มไป คนคนนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ นั่นคืออกุศลธรรมที่เขาทำในปัจจุบันนั้นมันแรง แล้วล้มกุศลมูลที่ทำมาทั้งสังสารวัฏ เช่น ทำอนันตริยกรรมห้า ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก ห้ากรรมนี้ กุศลมูลล้มแน่นอน รับกรรมตรงนี้ก่อน นะ แต่ถ้าทำกุศล นะในปัจจุบัน แล้วย้อนไปดูอกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดแล้วอกุศลมูลล้ม คนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม นั่นคือความดีของเขาแรงในปัจจุบัน แรงอย่างไรคือสามารถ ดีจนแตะอริยบุคคลได้ อกุศลมูล ความเลวอกุศลบาปกรรมที่ทำมาตลอดสังสารวัฏล้ม คนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เช่นถ้าโยมแตะสัทธานุสาลีธรรมานุสาลี โยมจะได้โสตาปัตติผลก่อนสิ้นชีวิต หรือถ้าแตะโสตาปัตติผลแล้ว โยมก็จะเกิดอีกไม่เกิน7คราว อกุศลมูลล้มละ ภพชาติมีจำกัดละ อย่างนี้